สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวท่านใดที่เกิดในลัคนาตุลท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีตุลทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมหรือ 16-31 พฤษภาคมนะคะเรื่องราวเด่นๆและข่าวดีของท่านนั้นจะมาจากไหนไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโชคลาภและความรักรวมไปถึงสุขภาพด้วยนะคะก็จะบอกให้ท่านนั้นได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะเอาละคลิปนี้บอกทุกเรื่องให้ท่านนั้นเตรียมตัวที่จะรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านนั่นเองนะคะเรามาเริ่มที่การงานของชาวราศีตุลก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์สติปัญญาไหวพริบดีเรียกได้ว่าเฉลียวฉลาด ถ้าเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าขึ้น ท่านก็จะรับมือได้นะคะแก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรและที่สำคัญนะคะท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานท่านใดที่กำลังจะพูดคุยเจรจาต่อรองกับใครก็ตามในช่วงครึ่งเดือนหลังจะประสบความสำเร็จนะคะบางท่านก็มีเกณฑ์จะได้พูดคุย บางสิ่งบางอย่างกับใครบางคนและเป็นเรื่องที่ท่านนั้นไม่สามารถบอกใครได้ด้วยเช่นเดียวกันท่านใดที่กำลังตั้งใจว่าจะวิ่งเต้นเดินเรื่องดำเนินการต่างๆด้านเอกสารการพูดคุยมักจะประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็ยังมี เรื่องที่ท่านนั้นไม่สบายใจนะคะถ้ามีเรื่องราวไม่สบายใจเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าการเงินนะคะไม่อยากให้ท่านเก็บมาใส่ใจมาก เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ นะเป็นช่วงที่มีข่าวดีเรื่องของการงานอย่างแน่นอนนะคะที่สำคัญ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือตัวท่านเองก็จะมี คนเข้ามาขอความช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ท่านค่อนข้างที่จะสนุกกับการทำงานมีความสุขกับการทำงานนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำถึงแม้ว่า งานของท่านจะเข้ามาเยอะก็ตาม และมีงานที่ท่านไม่อยากทำเข้ามาก็จริงแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านรับมือกับงานต่างๆได้ดีพอสมควร ขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้ด้วย ถ้างานเยอะงานยุ่งมากจนเกินไปก็ให้ ท่านไว้ใจใครนะคะสามารถ ขอความช่วยเหลือจากใครได้ขอให้เขาช่วยทำงานได้นะคะก็ให้ท่านนั้น ขอความร่วมมือจากเขาได้เลยนะคะเอ่ยปากไปเถอะค่ะมีคนรอช่วยเหลือท่านอยู่ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะ เอ่ยปากหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดในช่วงครึ่งเดือนหลังลุยให้เต็มที่เพราะท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของการงานจะได้รับโอกาสดีๆเรื่องของการงานด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่ามีเสน่ห์ เดินทางไปไหนใครก็รักและเมตตาค้าขายก็ขายดี ขายดีกว่าคู่แข่งนะคะเพราะว่าท่านจะมีวิธีพูดจาโน้มน้าวจิตใจลูกค้า ขอให้ลูกค้าเข้ามาในร้านเถอะท่านจะมีวิธีพูดคุยจนลูกค้านั้นใจอ่อนยอมที่จะซื้อสินค้าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะ ให้ท่านนั้นออกหาลูกค้าพบปะลูกค้า นัดคุยกับลูกค้าได้ก็ให้นัดโทรคุยกับลูกค้าได้ให้ทำเพราะว่าท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานโดยภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะชาว ราศีตุลการงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีอุปสรรคและปัญหามีตามปกตินะคะแต่ว่า ท่านนั้นจะรับมือกับงานต่างๆได้ดีผลงานออกมาดีสิ่งที่ท่านกำลังวิตกกังวลใจอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วจะมีทางแก้ทางออกนะคะมันอาจจะมีเรื่องให้ท่านนั้นรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าท่านทำงานได้ดีพอสมควรนะคะ ไม่มีอะไรที่ท่านทำไม่ได้ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะคะการเงินของชาวราศีตุลในช่วง ครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะโดดเด่นท่านมีดวงได้เงินพิเศษนะคะเช่นได้เงินพิเศษจากงานพิเศษได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่มีโอกาสได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญมีโชคลาภ เรื่องการเงินมีดวงได้เงินที่ท่านนั้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะหรือคือพูดได้ง่ายจะมีเหตุการณ์ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างมีคนให้เงินท่านใช้ด้วยนะ จะมีใครบางคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงิน ฉะนั้นขอเตือนนิดนึงนะคะ ถ้าท่านจะรับเงินจากใครในช่วงครึ่งเดือนหลังยังไงก็พิจารณาดูให้ดีๆนะเพราะว่ามันจะมีใครบางคนเข้ามานำเสนอหยิบยื่นเงินให้กับท่านแต่ว่าจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนท่านจะต้อง ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตอบแทนเขากลับไปด้วยจะไม่ได้มาฟรีๆแต่ก็ถือว่าจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงานหรือมันจะเป็นอีกในหนึ่งนะคะถ้าการเงินของท่านติดขัดมีปัญหาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอาจจะเป็นคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่ คู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน การเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะโดดเด่น เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีถ้าท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนก็ตามจะสำเร็จนะคะ ถ้าตั้งใจที่จะพูดคุยหรือว่ายื่นเอกสารเกี่ยวกับเงินเงินทองทองในช่วงครึ่งเดือนหลัง สามารถยื่นได้พูดคุยได้จะประสบความสำเร็จนะคะและที่สำคัญในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านค่อนข้างที่จะ บางท่านนะคะจะคิดเรื่องการทำงานหาเงินมากเป็นพิเศษ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง ถ้าตั้งใจว่าอยากจะได้เงินจากตรงไหนก็ตามท่านก็จะทำเต็มที่และท่านก็ได้มาด้วยนะจะมากจะน้อยท่านจะต้องได้มา ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีข่าวดีเกิดขึ้นมีโอกาสได้เงินพิเศษนะคะได้ผลกำไรเพิ่มหรือว่าอาจจะได้ออเดอร์พิเศษด้วยนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายของท่านจะเกี่ยวพันกับ เรื่องราวภายในบ้านบางท่านก็คิดจะนำเงินไปลงทุนด้วยนะคะจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการงานเข้ามา มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองหรือท่านอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับบางสิ่งบางอย่างแต่เป็นเงินที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้นะคะอาจจะเป็นใช้นู่นใช้นี่แต่ไม่สามารถบอกคนในครอบครัวหรือว่าคู่ครองคนรักได้ จะมีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท่านจะ มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการพบปะผู้คนและท่านค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งนะจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายตามใจตัวเองไม่ค่อยคิดอะไรมากในช่วงครึ่งเดือนหลังอยากใช้ใช้ไปก่อนไม่เป็นไรหมดแล้วพรุ่งนี้หาใหม่ความคิดของท่านจะเป็นแบบนี้นะฉะนั้นถ้าตรงกับท่านนะคะขอให้ท่านระมัดระวังวางแผนการใช้เงินให้ดีๆเพราะว่ามันจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามานะคะและจะเป็นรายจ่าย ที่เกี่ยวกับคนรอบข้างจะได้ช่วยเหลือคนรอบข้างเรื่องเงินเงินทองทองมีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวของสุขภาพด้วยอาจจะเป็นสุขภาพของตัวท่านเองหรืออาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านนะคะ ยังไงก็อย่าได้ประมาทด้านการใช้จ่ายหากท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวและ กำลังเครียดเรื่องเงินเงินทองทองนะคะกลัวจะไม่มีเงิน ใช้จ่ายในช่วงครึ่งเดือนหลังยังไงก็ ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจเลยนะคะว่า ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองยังคงหมุนเงินได้นะคะและมีดวงได้เงินพิเศษแต่ว่าจะได้จากช่องทางไหนเท่านั้นเอง นะคะโดยภาพรวมก็ถือว่าการเงินยังคงโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนหลังหมุนเงินได้ค่ะไม่ต้องเครียดล่วงหน้านะ ที่สำคัญ มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะยังคงคอยย้ำเตือนว่าให้ดูที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะว่า ท่านนั้นมีโชคลาภจากด้านนี้ไหมเพราะว่าบางท่านอาจจะได้เงินจากการพูดคุยหรือว่าจากการขอกู้ขอยืมนั่นเองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคนหรือท่านอาจจะไปรู้สึกดีกับใครบางคนแต่ว่าท่านไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะมีพันธะมีคู่มีครอบครัวหรือเขาอาจจะคุยกับใครบางคนอยู่คือพูดง่ายๆแอบชอบใครบางคนในช่วงครึ่งเดือนหลังหรือไม่ก็ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะจะมีคน เข้ามา พูดคุยกับท่านแต่ว่า อาจจะเป็นคนที่ มีครอบครัวแล้วมีคนคุยแล้วก็จะเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่า มีครอบครัวแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะสำหรับชีวิตของคนมีคู่ ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะมีงอนกันตามปกติแต่ว่าข้อดีก็คือว่าคู่ครองจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระบางสิ่งบางอย่างให้กับท่านมีข่าวดีเกิดขึ้นภายในครอบครัวด้วยนะคะ สำหรับสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนหลังยังไงก็อยากให้ท่านนั้นระมัดระวังสุขภาพร่างกายให้ดีๆโดยเฉพาะอวัยวะสืบพันธุ์ ท่านหญิงก็อยากจะแนะนำให้ท่านนั้นพบแพทย์หรือว่า มันไปตรวจเช็คร่างกายนิดนึงนะคะทั้งท่านหญิงท่านชายนะ และที่สำคัญ ท่านมักจะมีอาการ ให้ท่านระมัดระวังอาการปวดหัวบ่อย ระวังความดันกำเริบระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบฉะนั้นพยายามดูแลและรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะชาวราศีตุล มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะหรือช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลถ้าเข้าวัดทำบุญก็ให้ ทำบุญที่เกี่ยวกับการ ชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะโดยภาพรวมในช่วง ครึ่งเดือนหลังท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองเป็นอันว่ามีข่าวดีเข้ามาไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ